สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องพามาชมต้นปาล์มสองปีกับอีกสามสี่เดือนครับ ครับ ต้นปาล์มสองปีนะครับพี่น้องนี้ ต้นก็เหมือนจะใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่พอดูลูกครับพี่น้องมันเกินไปแล้วไม่ได้สับออกครับ ถ้าสับออกก็คงจะโคนใหญ่มากกว่านี้อันนี้เราไม่มีเวลาสับเราไม่ได้สับออกเลยครับ ดูลูกครับพี่น้องโอ้มันออกเยอะเกินครับ ถ้าปุ๋ยเราไม่ถึงนี่น่าจะเน่าไปเฉยๆครับ อันนี้เน่าไปหลายทลายละ เพราะว่ามันมัน ต้องการปุ๋ยเยอะเราใส่ปุ๋ยไปประมาณสองกิโลครับปีนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เดือนมิถุนายน ลูกก็ใหญ่ก็ลูกก็ เต่งตึงดีนะครับเต่งตึงดี ครับสองปีครับพี่น้องต้นนี้ แล้วก็เพื่อนๆกันก็ออกลูกเต็มแล้วครับสองปีเหมือนกัน ครับแต่ ต้นอื่นก็ไม่ลูกเยอะเท่านี้ครับเพราะว่าบางบางต้นผมก็สับทลายออก มันก็จะโคนใหญ่ดีครับ บางต้นก็สับออกทันบางต้นก็สับออกไม่ทันมันก็สุกไปเลยครับเพราะว่าบางทีเราดูแลไม่ทั่วถึง ตั้งใจว่าจะสับออกครับแต่มันก็ไม่ได้สับ มันก็เลยปล่อยมันก็จะสุกครับ นี่ปาล์มสองปีครับ ปาล์มสองปี ต้นในปีนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับพี่น้อง สมบูรณ์ดีใหญ่เห็น ทันตาเลยครับหลังจากโดนน้ำโดนปุ๋ยไป เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยตั้งแต่เดือนเมษายนครับ พอโดนน้ำโดนปุ๋ยไปก็ ทลาย ออกมาเยอะแล้วก็ต้นก็สมบูรณ์ดีครับพี่น้อง ปาล์มยูนิวานิชครับสองปีกับอีกสี่ห้าเดือนครับพี่น้อง ครับประมาณนี้โอ้ ต้นนี้ก็ ใบน้อย แต่ถ้าลายทำไมเยอะจังครับพี่น้อง เยอะมากครับผม โดยรวมสวนจะรกๆหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าเดือน เดือนเอ่อมิถุนา ปลายเดือนละ ครับ ปาล์มสองปีก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องมีสุกบ้างแล้วนะครับพี่น้อง ปาล์มสองปีกับอีกสี่ห้าเดือน ครับ มีสุกบ้างให้เห็นละ โอเคครับผมสวัสดีครับ